แฟนเขาออกมาจากโซเชียล หนูว่าทุกครั้งที่หนูทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อาร์ตอะหนูจะพี่น้องขออันนี้นะ น้องฝากอันนี้ด้วยนะ
นาบหลานแพท อัดคลิป แจงด่วน ปมอาร์ตพศุตม์เพิ่งรู้ว่าเขามีแฟน กำลังถูกจับตามองความสัมพันธ์ ระหว่างอาร์ตพศุตม์บานแย้ม กับนาบฉันทนันท์ลูกพี่ลูกน้องของแพทณปภา หลังจากมีภาพที่ทั้งคู่ได้ไปร่วมทริปยุโรปด้วยกัน และยังมีเบื้องหลังการทำงานด้วยกันที่ไทยทำเอาหลายคนจิ้นไปตามๆกัน รวมถึงฝั่งของนาบก็ออกตัว ชอบอาร์ตมาตั้งแต่เด็ก พร้อมบอกว่าไม่ติดเรื่องอายุที่ห่างกัน อย่างไรก็ตามต่อมาหลายสื่อได้มีการเปิดวาร์ปสาวสวยคนหนึ่งที่เป็นแฟนสาวตัวจริงของหนุ่มอาร์ต เรียกว่าทำให้ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา ล่าสุดนับได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว โดยได้บอกไว้ว่านับได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้ว คือส่วนตัวนับชื่นชอบพี่อาร์ตมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อ take care ดี นิสัยดี เคยเจอเขาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แบบที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้ว กลับมาเจอเขาอีกทีคือได้มาร่วมงานกัน คือทริปอิตาลีนับเป็นตัวแทนส่วนพี่อาร์ตเป็นพรีเซนเตอร์ เลยได้กลับมาเจอกันอีก คือไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาคือแฟน เพราะหนูไปสืบๆมาก็คือ เขาบอกว่าเป็นผู้จัดการ หนูเพิ่งมารู้วันนี้พร้อมพี่ๆที่แท็กแฟนเขา แล้วมีรูปแฟนออกมาจากโซเชียล ทุกครั้งที่หนูทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อาร์ต พี่น้องขออันนี้นะ น้องฝากอันนี้ด้วยนะ และตั้งแต่กลับมาจากทริปอิตาลีนับเล่าว่าเจออาร์ตแค่ 3 ครั้ง รอบแรกอิตาลี รอบ 2 คือในกองที่ทำงานร่วมกัน รอบ 3 คืองานเพชรล่าสุดที่ไป ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวหลังจากมีดราม่าระหว่างสาวนาบและหนุ่มอาร์ตพศุตม์เลยทีเดียว หรือว่าแฟนสาวถึงขั้นทนไม่ได้ จึงได้เปิดตัวก่อนเพื่อให้ทุกคนได้รู้กันแน่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเป็นแฟนกันก็เปิดเถอะค่ะ เพราะยุคนี้เขาไม่ได้ว่าอะไรแล้วนั่นเองนะคะ หนุ่มอาร์ตพศุตม์ขอขอบคุณนาบฉันทนันท์และอาร์ตพศุตม์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ